And I'm trying, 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 but I can't keep my hands to myself. Hands to myself. Can't keep my hands to myself. Hands to We're cool for the summer.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพีชนะคะใน Wonderpeach Video ค่ะ คลิปวันนี้นะคะพีชจะมาสอนแต่งหน้าลุคนี้ให้ชมกันนะคะ เป็นลุคที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดละของอเมริกาอย่าง Coachella นั่นเองนะคะมันเป็นเทศกาลดนตรีใช่ปะอืมก็เห็น ใน ไอ จี หรือว่าแบบใน Twitter หลาย ๆ อย่าง คือคนอเมริกันเขาไปกันแบบเยอะมาก โดยเฉพาะแบบเซเลบริตี้อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสไตล์การแต่งหน้าการแต่งตัวของสาวๆที่ไปงานนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นแล้วก็เป๊ะมากเลยนะคะ พีชก็ได้ได้แค่นี้นะคะ จะให้ไปใส่แหวกตะคงตะข่ายอะไรก็คงไม่ไหวนะคะ ก็เลย ลองเรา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 โฟกัสที่หน้าแล้วกันนะคะ พีชก็เลยได้ inspiration มาจากสาวๆนะใน ไอ จี คือเราเห็นเราเข้าไป search รูปดูแล้วก็แบบเฮ้ยชอบมากสวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ส่วนมากพี่คิดว่าเขาแต่งสไตล์แบบโบโฮอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะ ดักดักแบบยุ่งยุ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าก็เลย แต่งออกมาได้ประมาณลุคนี้สำหรับสาวไทยหรือว่าคนไทยก็ไม่ต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวฉันจะไป Coachella หรือว่าอะไรอย่างงี้ได้ไงมันอยู่ตั้งแบบอเมริกาใช่ไหมคือเมืองไทยก็มีเทศกาลดนตรีเยอะอย่างพีทเคยไปแบบ Big Mountain อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีแบบเขาค้อนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะคะก็เผื่อไว้เป็นไอเดียเวลาเราไปเทศกาลดนตรีเออเมืองไทยมีอะไรนะ Wonderfruit ด้วยเออก็น่าสนใจมากๆนะคะใครที่แบบกำลังหาสไตล์การแต่งหน้าที่แบบไว้ไปเทศกาลดนตรีแบบชิคๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาลุคนี้ไป recreate หรือว่าไปแบบปรับใช้ในแต่ละ สไตล์ของแต่ละคนดูนะคะ ลุคนี้จะแต่งยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ คือพี่ขอข้ามขั้นตอนการลงผิวหน้าแล้วก็เขียนคิ้วไปนะคะเพราะทำเหมือนทุกคลิปเลย วันนี้รองพื้นจะใช้ตัว NARS Velvet Matte Skin Tint นะคะ แล้วก็ Concealer วันนี้ก็ใช้ตัว MTI นะคะที่เป็นสีเหลืองใต้ตา แล้วก็มีตามด้วย Three นะคะ Powder แค่นั้นเอง นะจ๊ะอ๋อมี contour นิดหน่อยแล้วนะคะ ด้วยตัว NYX Wonder Stick แจกไป เขียนคิ้ววันนี้ใช้ palette ของ Wet n Wild นะคะ ตัว Ultimate Brow Kit วันนี้อยากได้คิ้วที่ดูเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มี มาสคาร่าคิ้วของ Canmake ตามนี้เลยนะจ๊ะ มาแต่งตากันดีกว่านะคะ เบื่อละขั้นตอนเดิมๆ ซ้ำๆ แต่งตาวันนี้เนี่ยพีชเน้นโทนสีส้มนะคะ แล้วปากสีน้ำตาลใช่ไหมสีส้มวันนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันออกส้มๆวะ ก็เลยไปใช้ตัว Lip Pencil นะคะ ตัวนี้คือจาก Golden Rose Dream Lip Lip Liner นะจ๊ะ สีเบอร์ ห้าสองสาม นะคะ เดี๋ยวพีชจะลงบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเขียนลงบริเวณขอบตาล่างเช่นกันนะคะ อายแชโดว์นี้นะคะพีชใช้ Beauty Buffet ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นขนมไทยนะคะ เป็นลูกชุบสี Orange นะคะ เบอร์สอง จะใช้แตะบริเวณเปลือกตาของเราเลยนะคะ ก็ทับที่เราลงไปเมื่อกี้ประมาณพี่จะลงแบบกลางตา นะ ขอเพิ่มสีเข้มเพื่อเบรกความร้อนแรงกันนิดนะคะ palette วันนี้คือของ Melinda ตัว Color Block นะคะ พี่ใช้โทนโทนชมพูแล้วกัน จริงๆโทนน้ำตาลของเขาก็มีนะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ พี่จะใช้สีประมาณแบบน้ำตาลเทาตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดเบ้าของเราเล็กน้อย ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ให้ชั้นตาคมชัดมากยิ่งขึ้น พี่จะใช้ตัว Magic Mask จาก i p d นะ เป็นแบบตาข่ายนะคะ เขียนอายไลเนอร์กันดีกว่า วันนี้ใช้ตัว Seventeen Hydra Intense Liquid Eyeliner นะคะ พีชก็จะเขียนแบบชิวๆอ่ะ เขียนแบบง่ายๆ ไม่ไม่ไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย เขียนชิดขอบขนตาเลย นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราลากวิงของเราเรียบร้อยนะคะ พี่ก็จะจุดไว้หนึ่งจุด ตึ้ง จุดไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า อืม ก็จุดไว้เฉยๆ เสร็จแล้วนะคะ เรามาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตากันนะคะ พี่มาสคาร่าวันนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความยาวขนตาล่างแบบที่สุดที่สุดนะคะ พี่ก็จะใช้ตัว หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะ ที่เป็น Miracle Extension Mascara สองตัวเลย ขนตาปลอมวันนี้นะคะ พีชใช้ตัวเมลินดานะคะ เบอร์ หกสิบห้า นี่หน้าตาอย่างนี้ ติดขนตาเรียบร้อยนะคะ ตาของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปแต่งหน้าส่วนอื่นกันต่อ ก็เริ่มกันที่ blush on เลยแล้วกันนะคะ blush on วันนี้จริงๆลืม คือมันเป็นครีม blush ใช่ไหมแต่ว่าพี่ลองทาแล้วว่าสามารถทาทับแป้งได้นะคะ ตัวนี้คือครีม blush on the road ของ Passion Wheel สี Apricot Road to Yarkland นะคะ ก็เป็นเบอร์ ศูนย์ สาม เป็นสีส้มแบบส้มๆ วันนี้เราก็จะปัดแบบบ่มแดดนิดนึง ก็คือแตะ ไม่ได้ปัดสิเราจะแตะช่วงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ และพีชจะ set blush cream ที่พีชลงไปนะคะ ด้วยแบบฝุ่นอันนี้คือของ Tarte สี Captivating นะคะ ก็จากส้มๆ ใช้ blush อะไรก็ได้ค่ะ สีส้มๆนะคะ แล้วก็ลงทับเลย จะเน้นช่วงแบบหน้าแก้มตรงนี้นะคะ มันดูแบบว่าผิวบ่มแดดเหรอ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็อาจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่พี่เห็นใน Instagram นะคะ สาวๆหลายคนก็จะแบบมีเป็นเขาเรียกอะไรนะ จุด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 อะไรอย่างเงี้ยชาวแบบสไตล์อินเดียนแดงนึกออกมาที่เขาแบบจุดจุดจุดบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน ไอ จี ที่พี่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นแบบสีทองสีเงินอาจจะเป็น tattoo หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่มี tattoo เราก็เลยจะใช้ glitter นะคะอายไลเนอร์อย่างนี้ แล้วก็จุดจุดจุดกัน <laughs> เนี่ยจะดูงงๆนิดนึงนะ เป็นลุคที่แฟนซีสุดๆไปเลย shimmer นี้รู้สึกว่ามันจะอ่อนไปนิดนึงนะคะ พี่จะใช้เป็นอายไลเนอร์สีทองทับเข้าไปอีกตัวนี้คือ Ashley นะคะ ก็ลงยังไงดีล่ะ แกฉัน อ่าโอเค ให้มันแบบเหมือนมีมิติเหรอวะ และสิ่งสุดท้ายที่พี่จะลองนะคะก็คือลิปสติกนั่นเองนะคะ วันนี้ใช้ลิปสีน้ำตาลของ Supermom Matte Liquid Lipstick นะคะ คือส่วนตัวพีชไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันแห้งไปนิดนึง แต่ว่า ถ้านึกถึงเทศกาลดนตรีหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบกินโน่นนั่นนี่ตลอดเวลาใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเวลามาเติมโน่นนั่นนี่ พีชก็เลยคิดว่าเฮ้ย Liquid Lipstick มันเป็นอะไรที่ใช่ที่สุดและสีนี้สวยดีนะคะ สีเบอร์ สิบแปด Calypso ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ แต่เดี๋ยวจะทาให้
Keep making love to each other, and I'm trying, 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 but I can't keep my hands to myself. Hands to myself.
Can't keep my hands to myself. Hands to We're cool for the summer.
และนี่นะคะก็คือลุคแต่งหน้านะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทศกาลดนตรี Coachella นั่นเองนะคะหวังว่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคน แล้วก็ถ้าใครที่เอาไปแต่งตามหรือว่าไปลอง recreate กันก็อย่าลืม แฮชแท็กกันมาที่ wonderpeach Makeup นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่าสาวๆจะแต่งออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีชด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วก็ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook Instagram wonderpeach นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอไฮโอโกไซมา จะบอกว่าคือเทรนด์ตอนนี้ที่เห็นสาวญี่ปุ่นเขาแต่งกันมากคือสีชมพู ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย ขนตายังไปต่อแบบสีชมพูมา คือแบบเออว่ะเขาชอบสีชมพูจริงๆนะ